ระบบความจำเนี่ยจึงเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่มาก สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าคงจะรู้แล้วล่ะว่า อีก 2,600 ปี 2,500 กว่าปีเนี่ย มนุษย์ จะผลิตเครื่องมือชนิดหนึ่งที่เรียกว่าคอมพิวเตอร์ แล้วเขาต้องเอาระบบความจำนี้ไปใส่แทนความจำมนุษย์ เนื่องจากว่าข้อมูลมันจะเยอะแยะมากมายมาก พระองค์ท่านก็บอกว่ามนุษย์จะมีความทุกข์มาก ตอนที่มนุษย์จำไม่ได้ จำอะไรก็ไม่ได้เป็นอัลไซเมอร์ ข้อมูลต้องกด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 ตอนนี้เราได้ไปห้องสมุดอ่านหนังสือไหมตอนนี้ ถ้าเราอยากรู้ข้อมูลอะไรเนี่ยเราไปที่ไหน ไปปรึกษาใครนะ โยม Google โยมกูโยมกูโยมอากู ไปปรึกษาเขา เขาจะรู้หมดทุกสิ่งทุกอย่างเลย ให้ข้อมูลหมดเลย ห้องสมุดจะมีประโยชน์หรือยังตอนนี้ จะมีประโยชน์ไหมห้องสมุดนี่ถ้าจะไม่มีแล้วจะดูรูปภาพ ก็ได้ฟังเสียงก็ได้ ฉะนั้นต่อไปนี้มนุษย์จะลำบากมากเนื่องจากว่ามนุษย์เดินก็ไม่ได้เพราะมีรถ ติดต่อประสานงานกันห้องติดกัน ใช้อะไรติดต่อกัน โทรศัพท์สมมติว่าจะเรียกลูกมาทานข้าวเนี่ยทำยังไงกดโทรศัพท์เสียกี่ตังค์โยมต้องนู้น ส่งไปถึงดาวเทียมนั่นน่ะแล้วก็ส่งมาถึงลูกระยะทางไกลมากเลยนะห้องติดกันเนี่ย ความจริงแล้วเนี่ย ระบบนี้ก็ยังล้าสมัยอยู่หรอกจริงๆแล้วเนี่ย ในสมัยพระพุทธเจ้าใช้ระบบจิต ใช้จิตจริงถึงกัน เวลานี้ มนุษย์เริ่มแล้วล่ะเริ่มจะกลับเข้ามาหาธรรมชาติแล้ว เพราะว่ามันไปถึงที่สุดแล้วมันไม่ใช่ ทางแห่งความสุขแล้วเห็นอะไรก็เห็นหมดไปถึงหมดทุกสิ่งทุกอย่าง แต่มันไม่ได้ดั่งใจ เพราะมันเป็นของปลอมหมดอะไรที่อยู่ในเครื่องคอมพิวเตอร์ของจริงหรือของปลอมคนก็เป็นคนปลอมทุกอย่างปลอมหมดเลยแต่พอกลับมาหาคนที่อยู่ข้างๆเราเนี่ยเป็นคนจริงทำไมมันยากจังเลยกดไม่ได้อะ กดก็ไม่ได้จิ้มก็ไม่ได้ทำอะไรก็ไม่ได้ ยากไหมคนข้างๆลูกก็ยากคุยกับสามีก็ยากคุยกับภรรยาก็ยากคุยกับเพื่อนก็ยากคุยยากหมดเลย เพราะอะไรเพราะเราคิดว่ามันจะเป็นอย่างที่คอมพิวเตอร์มันเป็น มันไม่ได้ ฉะนั้น ตรงนี้แหละ ที่ทำให้เราอยู่ลำบากยิ่งขึ้นจึงเกิดผุด ธรรมสถานขึ้นมาเต็มไปหมด เพื่ออะไรรู้ไหม เพื่อให้คนได้มีโอกาสคิดทบทวน เพื่อให้คนได้มีโอกาส แสวงหา ตัวเองที่แท้จริง เพราะเจอแต่ของปลอมเยอะแยะมากมายโยมลองดูสิไปทำงาน ทำงานไม่จบนะ คิดว่าจะจบหมดเวลาแล้วกลับไปถึงบ้าน มี อินเทอร์เน็ตอีเมลรออยู่อีกกระตักหนึ่ง ต้องไปนั่งหลังแข็งกดดูจริงไหม เช็คอยู่นั่นแหละ กว่าจะได้นอนไม่ใช่หรอก 3 ทุ่ม 4 ทุ่มถึงบ้านเนี่ยกว่าจะได้นอนกี่โมงเที่ยงคืนตีหนึ่งมันเป็นไปไม่ได้มนุษย์ไม่ใช่วัตถุสิ่งของ มนุษย์ยังเป็นมนุษย์เป็นธรรมชาติอยู่ มนุษย์ยังต้องการสิ่งที่เป็นธรรมชาติอยู่ ยังต้องการสายลมแสงแดดดอกไม้งามทะเลภูเขา สิ่งสวยงามมนุษย์ยังต้องการอยู่ มนุษย์เป็นธรรมชาตินะเพราะฉะนั้นเวลาที่เรามีความสุขคือเวลาที่เราเป็นธรรมชาติที่สุดอยู่ธรรมชาติที่สุดแต่พอเทคโนโลยีมาเท่านั้นแหละ ข้อมูลมันมาเพียบเลยใครจะไปคิดว่ากำมือของเราเนี่ยเราจะรู้ทุกอย่างในโลกนี้ได้ในกำมือเรา ใครจะไปคิดจริงไหม เพราะฉะนั้น information หรือข้อมูลต่างๆเนี่ยมันจึงเป็นเสมือนกับ ยาพิษด้วยนะ มีประโยชน์ด้วยแต่ก็เป็นยาพิษด้วยแล้วเราก็โยนเนี่ยให้ลูกเรา โยนให้ลูกเราโยนให้ลูกเรา โยนให้ใครอื่นที่มีอายุมากแล้วมีสติปัญญามากแล้วไม่เป็นไร แต่พอโยนให้เด็กเท่ากันเลยเอาข้อมูลเดียวกันให้ เอาอุปกรณ์แบบเดียวกันให้ เหมือนกับที่ให้ผู้หลักผู้ใหญ่ เด็กจบเลย เพราะฉะนั้นเราจึงไปเห็นเด็ก ประเทศไทยตอนนี้ขึ้นป้ายเริ่มเลยนะบอกว่าเด็ก มัธยมที่คลอดลูก วันละ336คน ขึ้นป้ายเต็มกรุงเทพมหานครเลย ตัวแค่นี้ละ จะมาเป็นแม่หนูมาเป็นพ่อหนูทำแท้ง เด็กมัธยมทำแท้งอายุเท่าไหร่ไม่กี่ขวบเอง มันเป็นปัญหาใหญ่แล้วนะโยม โอ้อาตมาไปดูสถิติ เด็กมัธยมโยมเอ้ย ทำแท้งปีหนึ่งประมาณ 600,000 ประเทศไทยเนี่ยนะ มันเป็นไปได้ยังไง แสดงว่าเป็นฆาตกรกันทั้งประเทศแล้วตอนนี้ เพราะฉะนั้นสังคมของเราเนี่ย โอกาสที่เราจะเจริญเติบโตต่อไปข้างหน้าเนี่ยยากแล้วยีนของคนที่จะได้ลูกจริงๆเนี่ยมันเสียตอนเด็กๆแล้วพอจะไปตั้งท้องจริงๆเอาจริงแล้วนะแต่งงานแล้วจะตั้งท้องจริงๆมันช้ำหมดแล้ว อะไรอะไรข้างในมันช้ำหมดแล้วลูกมันไม่เกาะแล้วถึงออกมายีนก็ไม่ดีแล้วสมองไม่ดีแล้ว เพราะมันถูกขยำ นี่ไง ที่เราพูดกันอยู่ตลอดเวลาว่า เราจำเป็นจะต้องปฏิวัติทางสังคม ความรู้สึกนึกคิดของผู้คน ให้มี CCTV ในใจ คืออะไร CCTV จิตสำนึก ซึ่งมันจะต้องเกิดขึ้นอย่างมาก มิฉะนั้นแล้วเนี่ย60 กว่าล้านคน เราจะหาพันธุ์ดีๆไว้เป็นประโยชน์แก่ชาติบ้านเมืองเนี่ยน้อยแล้วล่ะ คนญี่ปุ่นเวลาที่คลอดลูกออกมา น้ำหนัก 3,000 กรัมเขาบอกว่าไงรู้ไหม เขาบอกเขาไปขอบคุณพ่อกับแม่ของเด็กบอกว่าขอบคุณนะ ที่นำเพชร 3,000 กะรัตเข้าบ้าน 3,000 กะรัตเข้าประเทศลูกไม่ใช่สมบัติของโยม ของพ่อของแม่แต่เพียงอย่างเดียวละแต่เป็นสมบัติของแผ่นดิน ความรู้สึกอย่างนี้แหละ ที่เราอยากได้เราอยากเห็นเราอยากดู เขาจะฝึกขัดเกลาทุกสิ่งทุกอย่าง เวลา คนญี่ปุ่นก็ได้ลูกออกมาแล้วนี่ พ่อแม่ต้องลาออกจากงานมาเลี้ยงลูกพ่อทำงานคนเดียวแม่ต้องเลี้ยงลูก เพราะฉะนั้นระเบียบวินัยของเขาเนี่ยดี กติกาดีคุณภาพคนของเขาจึงสูงมากเพราะเขาบอกว่านี่คือสมบัติของชาติ มีไหมทิ้ง น้อย ไม่มีเลย เพราะฉะนั้นเขาฝึกอย่างยิ่งเลย อาตมาภาพถึงบอกว่าถ้าเราต้องการอยากจะสร้างชาติให้เจริญเติบโตยิ่งใหญ่ เราจะต้องกลับมาคิดทบทวนตรงนี้แหละความรู้สึกนึกคิดของผู้คนเวลานี้ไม่ได้คิดเพื่อประเทศชาติบ้านเมืองมากเหมือนแต่ก่อน อะไรก็สากลอะไรก็เสรีอะไรก็ว่าไปเรื่อยๆประโยชน์ที่เราจะได้เนี่ยมันก็เลยน้อยลงจากเทคโนโลยีที่เรามีอยู่ เป็นห่วงมากๆเลย กลับมาถึงวิธีที่เราจะ Format เมื่อกี้พูดถึงศีลสมาธิปัญญาตัวปัญญาเนี่ยเป็นตัว Format เนื่องจากว่าระบบสมาธิมันจัดโฟลเดอร์ดีแล้ว มันมีแอนตี้ไวรัสโปรแกรมใส่เข้าไปแล้วคือศีล ตอนนี้ มันก็อาจจะมีโอกาส hang มีโอกาสฟู จิตของมนุษย์เนี่ยฟูไหม มีโอกาสข้อมูลฟูไหม มีเช่นบางอย่างเราไม่ไหวแล้วจริงไหม บอกพอแล้วไม่เอาแล้วเราอยากอยู่คนเดียวแล้วมีไหมความรู้สึกอย่างนี้เคยมีไหม มี แฮงมันแฮง เราต้องทำยังไงต้องไปฝึกสติ ตรงนี้ต้องไปฝึกสติวิธี Format คือไปฝึกสติให้สติทันอาตมาก็จะยกตัวอย่างถ้ามีคนน่ะมาบอก อีก6 เดือนอีก1 ปีอีก2 ปี อีก5 ปีอีก10 ปี คุณตายนะ มนุษย์จะมีวิธีคิดอีกแบบหนึ่งจริงไหม อะไรที่หาไม่เจอก็จะหาเจอ อะไรที่ไม่อยู่ในแฟ้มมันจะอยู่ในแฟ้ม อะไรที่ยังไม่มอบหมายให้ใครมันก็จะมอบหมายอันนี้อยู่ที่นี่นะอันนั้นอยู่ตรงนั้นนะพินัยกรรมเสร็จเรียบร้อยถึงเล่าให้ใครต่อใครฟังว่าเวลาที่ชีวิตมันแห้งเนี่ยต้องนึกถึงและอนิจจังทุกขังอนัตตาเพราะว่ามันเป็นเครื่อง Format ที่ดีมากโยมคนหนึ่งไปอ่านพระไตรปิฎกอยู่ที่ประเทศอินเดีย หมอบอก6 เดือนตายอ่านไปเกิดปีติ ปีติตัวเนี้ย มันเป็นยารักษา